เขมรถึงกับช็อกหลังงานนี้ไทยตบหน้า เพราะปีนี้คะแนน ไอคิว คนไทยแซงเขมรขึ้นมาติดอันดับ 2 ของอาเซียน ส่วนเขมรตกรั้งท้าย ทำอับอายหนักพร้อมลั่นว่ามันเป็นไปไม่ได้ นี่มันเฟคนิวส์ โดยก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่ากันเลยนะครับ เพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าชาวเขมรนั้นสุดจะภูมิใจกับวัฒนธรรมและความฉลาดของบรรพบุรุษเขมรที่ได้สร้างอังกอร์วัดพร้อมกำแพงวิเศษมาให้ โดยชาวเขมรก็เชื่อกันว่า นี่คือหลักฐานอารยธรรมที่บ่งบอกว่าเขมรคือชนชาติที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาสดๆร้อนๆนี่เองก็ได้มีการรายงานที่ทำเอาเขมรถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะได้มีการจัดอันดับค่าเฉลี่ยคะแนน ไอคิว ของชาติอาเซียนประจำปี 2025 ที่มาในปีนี้ เขมรตกอันดับและถูกไทยแซงหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็อ้างอิงจากทางด้านเว็บไซต์ International IQ Test ได้เปิดเผยค่าคะแนน ไอคิว เฉลี่ยตามประเทศ ซึ่งอัปเดต ณ วันที่ 1 มกราคม 2025 โดยการศึกษานี้อ้างอิงจากข้อมูลจากผลสำรวจของประชากรโลกราว 1,352,763 คนทั่วโลกที่ทำการทดสอบ ไอคิว เดียวกันบนเว็บไซต์นี้ในปี 2024 โดยผลปรากฏว่าประเทศไทยติดอันดับ 15 ของโลก และอันดับ 2 ของอาเซียน โดยถ้าเรามาดูในแต่ละอันดับของอาเซียน ก็ได้แก่ อันดับ 1 สิงคโปร์ อันดับ 5 ของโลก มีคะแนน ไอคิว 105.14 อันดับ 2 ไทย คะแนน ไอคิว 101.52 ต่อมาอันดับ 3 มาเลเซีย คะแนน ไอคิว 100.48 อันดับ 4 เวียดนาม ไอคิว 100.12 อันดับ 5 บรูไน มี ไอคิว 98.14 อันดับ 6 เมียนมา มี ไอคิว 97.37 อันดับ 7 ฟิลิปปินส์ มี ไอคิว 96.66 ต่อมาอันดับ 8 เขมร มี ไอคิว 93.97 และต่อมาอันดับ 9 อินโดนีเซีย มีคะแนนที่ 93.18 และสุดท้ายก็คือลาว มี ไอคิว 92.05 นั่นเองครับ โดยอย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านเว็บไซต์นี้ก็ได้ยืนยันความน่าเชื่อถือของการจัดอันดับว่า โดยก็บอกว่าผู้สมัครทุกคนได้ทำการทดสอบ ไอคิว นานาชาติบนเว็บไซต์นี้ การทดสอบ ไอคิว ระหว่างประเทศใช้เทคนิค โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติทางวัฒนธรรมมากกว่า 83.18% ของประเทศที่ได้รับ ไอคิว เฉลี่ยใกล้เคียงกัน การจัดอันดับมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อ ไอคิว เฉลี่ยของประเทศอย่างเช่น โรคติดเชื้อ ซึ่งมีการศึกษาในปี 2010 แสดงให้เห็นว่าประเทศที่มีอัตราการติดเชื้อสูงมักมีประชากรที่มีคะแนน ไอคิว เฉลี่ยต่ำกว่า โรคเหล่านี้อาจส่งผลเสียต่อพัฒนาการทางปัญญา 2. นิสัยการรับประทานอาหาร การศึกษาในปี 2024 แสดงให้เห็นว่าเด็กที่มีนิสัยการรับประทานอาหารที่ดี มี ไอคิว สูงกว่าเด็กคนอื่น ดังนั้นประเทศที่มีนิสัยการรับประทานอาหารที่ดี และความยากจนด้านอาหารน้อยกว่ามักจะมี ไอคิว เฉลี่ยสูงกว่า 3. กิจกรรมทางปัญญา การศึกษาในปี 2022 พบว่าการเล่นหมากรุกเป็นประจำสามารถเพิ่ม ไอคิว ของเด็กได้ การศึกษาอีกชิ้นในปี 1962 แสดงให้เห็นว่าเด็กที่พูดสองภาษาได้คะแนนในการทดสอบสติปัญญาสูงกว่าเด็กที่พูดเพียงภาษาเดียว ดังนั้นกิจกรรมกระตุ้นสติปัญญาเป็นประจำ ภายในวัฒนธรรมของประเทศจึงมีแนวโน้มที่จะเพิ่ม IQ เฉลี่ย อย่างไรก็ตาม จุดประสงค์ของการทดสอบ IQ คือการจำแนกประชากรโดยเฉลี่ย 100 คน ผลของการทดสอบ IQ ระหว่างประเทศ จึงควรปรับให้เข้ากับการเพิ่มขึ้นนี้เพื่อรักษาค่าเฉลี่ย IQ ไว้ที่ 100 โดยมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 15 โดยการจัดอันดับจะอัปเดตทุกปีในวันที่ 1 มกราคมนั่นเองครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่การรายงานการจัดอันดับคะแนน IQ นี้เองได้มีการเผยแพร่ออกมาก็ได้กลายเป็นที่พูดถึงทันที ในหมู่ชาวเน็ตอาเซียนนะครับ และรวมถึงชาวเขมรเพราะเรียกได้ว่าไม่ยอมเชื่อง่ายๆกันเลย แถมยังมีการนำเอาผลสำรวจคะแนน IQ ของปีที่แล้ว 2024 ที่เขมรมีคะแนนแซงหน้าไทย ติดอันดับ 2 ของอาเซียนมาโชว์ว่านั่นคือของจริง โดยอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเรื่องนี้เองก็ได้มีชาวเขมรเข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเพียบ อย่างเม้นนี้นะครับได้บอกว่า นั่นคงเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวกัมพูชาไปทำงานในประเทศไทย แล้วเป็นได้แค่ลูกจ้างของพวกเขา คอมเมนต์ถัดมา อ้าวไหนใครบอกว่า IQ เขมรสูงกว่าไทย นี่มันไม่ใช่ข่าวจริงหรอก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ต่อให้ฉันจะสาบานต่อพระเจ้า ฉันก็ยังคงไม่เชื่อในการโกงของคะแนน IQ นี่หรอกนะ มุมมองถัดมาครับ ไม่จริงหรอก เพราะเด็กเขมรเก่งมาก มี IQ ดีน่าชื่นชม และควรส่งเสริมพวกเขาให้มากขึ้น เพื่ออนาคตของประเทศจะเจริญรุ่งเรือง หาก IQ ขี้เมาหรือขี้โกง ต้องยกให้บ้านหมายเลขที่ 2 คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่า IQ เบอร์หนึ่งของไทยนั้น คือเก่งเรื่องขโมยและลอกเลียนแบบวัฒนธรรมเขมร คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า นี่มันเฟคนิวส์เพราะความจริงแล้วเขมรมี IQ สูงสุดในภูมิภาคเอเชียต่างหาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนงานเขมรจำนวนมาก ถึงไปทำงานในประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อไปบอกว่า เห็นแล้วอายประเทศอื่น เขมรไปทำงานในประเทศไทยเป็นล้าน แต่เขมรอยากมี IQ สูง แม้เราทำเกษตรกรปลูกพืชได้ แต่ไร้ตลาด รัฐบาลไร้การช่วยเหลือประชาชนพูดโกงประชาชน และนอกจากนี้เองนะครับ ก็ได้มีทางด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตอาเซียนจำนวนมากก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับและแสดงความคิดเห็นเช่นกัน อย่างเม้นนี้นะครับ ก็ได้บอกเขมรไปว่า ฉันว่ากัมพูชาน่าจะต่ำกว่าลาวซะด้วยซ้ำนะ คอมเมนต์ต่อมา เมื่อก่อนเขาวัดตามประชากร แต่ประชากรมันมีไม่เท่ากัน และเป็นผลวัดเก่าเกือบ 20 กว่าปี มารวมกับประเทศที่เพิ่งจะเริ่มวัด IQ เลยไม่สมดุล เขาเลยเปลี่ยนมาวัดจากการส่งข้อสอบเดียวกันให้ทุกประเทศเพื่อวัด IQ ในปีนี้ ผลจึงออกมาให้เห็นคะแนนแบบชัดๆของปี ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า อ้าว ประเทศที่ฉลาดรองจากสิงคโปร์อย่างเขมรทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ เม้นถัดไปบอกว่า คืองี้ครับทุกคนข้อมูลที่เห็นคือจากเว็บไซต์ทดสอบ IQ มันก็คล้ายๆกับการเล่นเกม แล้วทีนี้แต่ละประเทศก็มาเล่นกัน นึกถึงป๊อบแคทนั่นแหละ ทีนี้เราเล่นได้ดี คะแนนเลยพุ่งพรวด แต่ก็มาหาค่าเฉลี่ยไปด้วย เลยออกมาอย่างที่เห็น ที่จริงเด็กไทยรุ่นใหม่เก่งกันมากนะ ขอแค่ได้อยู่สังคมดี ชีวิตรุ่งโรจน์ ประเทศก้าวหน้าไปไกลแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้เขมรจะมาเคลมว่าตัวเองไอคิวสูงกว่าใครไม่ได้แล้ว ไทยเป็นรองแค่สิงคโปร์ จะมาแซะขิงใส่ไทยไม่ได้แล้ว เพราะเขาเอาปีล่าสุดเท่านั้น การจัดอันดับครั้งนี้น่าจะใกล้เคียงสุดแล้ว เพราะมีความน่าเชื่อถือ แต่อันก่อนหน้านี้ มันดูตลกมากที่เอาประเทศด้อยพัฒนากินอาหารแบบอดๆอยากๆ มันจะฉลาดได้ไง ดูง่ายๆที่ประชาชนถูกกรอก ถูกปั่นหัวได้ง่ายจากแค่ข่าวลือ ก็ดูเขมรเป็นตัวอย่างนะ ประชาชนโง่ขนาดนั้น ถึงยังถูกฮุนเซนปั่นหัวได้ง่าย แค่นี้ก็รู้แล้ว มุมมองถัดมานะครับ บอกว่า ถึงว่าความสามารถในการคิดวิเคราะห์เชิงตรรกะ และเป็นเหตุเป็นผลของพวกเขา จึงมีน้อยมาก เอาแค่ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีข้อมูลการคำนวณหาทางด้านเวลาจากนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดี พวกเขายังเอามาเถียงกับชาวเสียมอย่างพวกเราได้แบบไม่มีเหตุผลเหล่านี้เลย แถมเอาตำนานพื้นบ้านมาเถียงซะด้วยสิ เขมรนี่ก็ยังคงเป็นเขมรต่อไป จะฉลาดได้กี่โมงกัน และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากทั้งชาวเขมรและชาวเน็ตอาเซียนนะครับ หลังงานนี้ทำเอาเขมรแทบช็อก หลังไทยแซงหน้าเขมรเรียบร้อยกับคะแนนไอคิวที่ทำเขมรอยู่รั้งท้ายปลายแถวอย่างที่ควรจะเป็น ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama